อืม เอ่อสวัสดีครับ รับอะไรดีครับ มีถั่วไหม ถั่วเหรอครับ ไม่มีถั่วนะครับ มีถั่วไหม ไม่มีครับ ที่นี่ร้านน้ำครับ มีถั่วไหม นู่นเซเว่นอยู่สุดซอย เราไปหาดู มีถั่วไหม ไม่มีเว้ย มีถั่วไหม ถ้าถามว่ามีถั่วไหมอีกครั้งหนึ่งผมเอาธนูยิงคุณแน่ มีธนูไหม ก็บอกว่าไม่มีไงโถ่เอ้ยโอ้ ไม่มีธนู เรามีถั่วไหม ปะโถเออไว้มาพรุ่งนี้ได้ไหมครับ ได้ครับ โอเคครับ ไปละ ปิดร้านก่อน เฮ้ย ไปละ สวัสดีครับ เอาอะไรไหมครับ มีถั่วไหม มีครับ มี มี เออ จะเอาถั่วโกโก้ ถั่วเขียว หรือถั่วลิสงดีครับ มีแอปเปิ้ลไหมเฮ้ย ไม่มีแอปเปิ้ลนะครับ ไม่มี มีแอปเปิ้ลไหม เอ้ย ไม่มีนะครับ แอปเปิ้ลนะไม่มี ไม่มี มีแอปเปิ้ลไหม นี่ จะถามว่ามีแอปเปิ้ลไหมอีกครั้งหนึ่ง ผมจะเอาธนูยิงคุณแน่ แล้วมีธนูไหม มีสิ ครั้งนี้มีธนู ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ ฮ่าฮ่า มีลูกดอกมา ก็บอกว่าไม่มีลูกธนูไงโถ โอ้ มีธนูแต่ไม่มีลูกดอกนี่เอง แล้วมีแอปเปิลไหมอ้ายเบื่อ เบื่ออาชีพนี้ ฮ่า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 